โอเคครับกำลังมันดูน้ำตกขมิ้นน้อยครับ ดูพี่เขาตกปลาดีกว่า ผมก็เห็นน้องๆสองสามคนไม่รู้เป็นใครแต่พอดีนี่ <laughs> คนตกมาแอบอยู่นี่ วิธีการตกนี่แบบธรรมดาเลยปะคันเป็น
ครับแบบธรรมดา
อ๋อนี่นะมาตกปลาที่น้ำตกขมิ้นน้อยมันจะมีปลาแต่ผมมองไม่เห็นปลาเลย
Gì? Mình chơi cái môn này tôi muốn rồi.
ปลาต่อแล้วปะ
ยังไม่มีเพิ่งมาถึง
ไม่มี ผมมาถึงเหรอ
ครับ
โอ้ย นี่ผึ้งตอมมือ อย่างนี้มีปลาเราไม่เห็นตัวปลาเลย ขอดูหน่อยนะครับ
ครับ
อ๋อก็เบื่อเบ็ดไม้ไผ่เหยื่อลูกกระตุ้นนะ
ใช่ครับ
ปลาปลาอะไรครับเวลาตก
ไอ้ปลาปลาใน มาจากบ่อน้ำข้างบนนะ
มันเป็นคล้ายๆปลาสร้อยไหมเหมือนกันไหมปลาตะเพียน
ใช่ครับคล้ายๆนั้น
อืม ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นว่ายเลย
ช่วงนี้มีไม่เยอะเขามาตกตกปลาบ่อยปลาเลยไม่มี
อ๋อเหรอจริงๆจะมีเยอะเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้จริงๆมีเยอะนะ ดู เล่นๆมีตัวไม่เห็นมีตัวเลย
ไม่มีเลยอย่างนี้ก็ทำไมมันไม่มีเลย
อืมไม่มีต่อเลยนะ
Tôi tôi có sao?
เงียบดี โอเคเดี๋ยวผมไปต่อดีกว่านะ
ครับ
ขอขอได้เยอะๆนะหลายๆตัวนะ <laughs> ไปแล้วครับ
ครับ